ครับ สวัสดีนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมา สอนนะครับ การเขียนภาษา html แล้วก็ html5 นะครับ แบบเบื้องต้นนะครับ จนถึงขั้นเอาไปเขียนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ของ ภาษา html นะครับ แล้วก็ html ห้า โอเคครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเขียนเว็บไซต์ได้นะครับ หรือจะเขียนในภาษา html ได้ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการเขียนก่อน ก็คือโปรแกรม Sublime Text ที่ผมเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยคือโปรแกรม Sublime Text เป็นโปรแกรม Sublime Text สาม นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ ดีมากด้วย ผมลองเอาไปเขียนโค้ดแล้วเขียนแบบเพียวๆนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้ดีมก็ได้นะครับ เป็นดีม ซี เอส หก ซี ซี ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ผมขอแนะนำตัวนี้เป็นพิเศษเลย เพราะว่ามัน จะเป็นการ เปิดแท็กปิดแท็กเราจะรู้เลยนะครับว่าเปิดยังไงปิดยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาดาวน์โหลดจาก เว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็พิมพ์คำว่า Sublime Text นะครับ นี่ครับพิมพ์นี่เลยครับ Sublime Text สามตามนี้เลย แล้วก็ enter อ่าพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้เลยครับ อันแรกเลย Sublime Text สาม อ่าถ้าเข้ามาถึงหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงที่นี่ครับ ถ้าใช้ระบบบริการ Windows นะครับ ก็ถ้าใครเป็น Windows สามสิบสอง ก็ตรงนี้ครับ Windows ธรรมดา แต่ถ้าใครเป็น Windows หกสิบสี่ บิต ก็นี่ครับ มีบอก ก็คลิกกดตรง Windows นี้ก็มันก็จะดาวน์โหลดให้เลย อ่า แต่ผมโหลดแล้วไงก็ไม่ต้องกด ก็ถ้าใครจะดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย โอเค โอเคครับ ผ่าน อ่า เราก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ที่เราจะ เรียนรู้ภาษา html นะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเรียนภาษา html นะครับ เราต้องรู้โครงสร้างของภาษา html ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูแล้วกัน อ่า html นะครับ ผมพิมพ์แค่นี้นะครับมาดู แล้วผมกดแท็บปั๊บอ่า เห็นปะ ผมกดแท็บ มันก็ขึ้นโครงสร้างของภาษา html ให้ผมเลยแบบอัตโนมัติ นี่คือข้อดีของโปรแกรม Sublime Text สาม นะครับ ที่ผมบอก แล้วที่สำคัญแหละผมคลิกตรงนี้แท็ก html แล้วมันจะมีขีดเส้นใต้ก็คือแท็กเปิดอยู่ตรงนี้แท็กปิดก็มันก็จะบอกว่าแท็กปิดอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นข้อดีของการเขียนโค้ดนะครับ คือเราสมมุติเราเขียนโค้ดหลายๆบรรทัดนะครับ แล้ว มันมี มีเราเปิดแท็กสมมติเราเปิด div class นะครับ แต่เราไปปิด div ตรงไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราไม่ใช้โปรแกรมตัวนี้ ใน Dream ก็ไม่มีบอกนะครับ โอเค งั้นก็รู้นะครับว่าข้อดีของโปรแกรมนี้คือไง ต่อมาผมจะมาอธิบายแท็กแต่ละแท็กของโครงสร้างของภาษา html ว่าแท็กนี้คืออะไร แท็กนี้คืออะไรนะครับ เริ่มต้นที่แท็ก html แท็ก html ก็คือแท็กถ้าเราจะเขียนภาษา html เราก็ต้องเปิดแท็ก html ขึ้นมาก่อนเป็นแท็กแรก ต่อมาก็แท็ก head แท็ก head ก็คือแท็กหัวเรื่องนั่นเองนะครับ คือแท็กหัว ในแท็ก head ก็จะเป็นก็จะมีแท็ก title อยู่ title นี่คือ title bar นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูอ่าผมพิมพ์ A A A นะครับ กด save Ctrl S นะครับคีย์ลัดกด save กดเรียบร้อยแล้ว หรือไม่ก็มากด save as ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ตั้งชื่อว่านี่เป็นผมผมสร้างไว้อยู่แล้วไง แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่สร้างก็กด save as แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนะครับ ชื่อว่าอะไรของผมตั้งชื่อ test html นะครับ โอเค แล้วก็กด save เลย yes อ่า โอเค กดเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ลองมารันดู กดรัน อันในที่นี้ผมจะรันกับ Google Chrome นะครับ อ่า เห็นปะสังเกตได้ว่าจะเจอตรงนี้ครับแท็บ title A A ที่ผมพิมพ์ อันนี้คือ title นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ก็เนี่ยครับคือแท็บ title โอเค ต่อมาแท็ก body นะครับ แท็ก body ก็คือแท็ก อ่า พูดง่ายๆคือเป็นเนื้อข้อความนะครับ คือเราเป็นเนื้อหาของเว็บไซต์ของเราเลย อันนี้แท็กเนี่ยเป็นแท็กที่สำคัญที่สุดในโครงสร้างของภาษา html คือเอาไว้เขียนคำสั่งของภาษา html ลงไปในแท็ก body เลย เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันได้เห็นภาพ ผมพิมพ์แท็ก p อ่ะ แท็ก p แล้วก็ปิด อ่า แล้วก็พิมพ์ a Ctrl S save เหมือนเดิม แล้วก็ลองมา refresh ดูนะครับ อ่า เห็นปะก็จะขึ้นเนื้อหาแล้ว ไอ้ตรงนี้คือ body นะครับ สีขาวเนี่ยพื้นที่เนี่ยคือ body โอเคครับ ในวันนี้ผมก็มาแนะนำการเขียน html แบบคร่าวๆ แล้วก็แนะนำโปรแกรมที่จะสร้างภาษา html นะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ผมก็จะสอนการเขียนภาษา html และ html html5 นะครับ แบบไปเรื่อยๆนะครับ จะสอนเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ